พูดเร็วๆสิอ้าวอ่านแล้ว วันนี้พี่เขาต้องเลยกูไม่ได้แห้วสวยนะกู
มึง เขาต้องเขียนแล้วป่ะ congratulation กูคาดหวังว่าเขาจะต้องเขียนข้างแก้วว่า graduation คือต้องได้แก้วที่มีคำว่า congratulation
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทำกูให้สั่งเขาให้เขาเขียนใหม่
เขาต้อง เนี่ยค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะน้อง
แกเจอ
เกลียดหน้า
พี่เขาจะเขียนไหมอันนี้เรามาดูกัน
ชื่อปุกกี้นะคะ
ยังไม่ได้บอกเลยว่าชื่ออะไรเขาจะเขียนอะไร
เออนั่นดิ อัดดิอัดดิขอบคุณค่ะ
ทำไมอะ
เรียบร้อยนะ
สิ่งที่คาดหวังอะ สิ่งที่คาดหวัง
อากี้อะกี้บอย
ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง
อะไร
มึงเขาไม่เขียนให้กูอะ
อย่าเศร้าอย่าเศร้ากี้อย่าเศร้า
มีปากกาปะ
แล้วมันโวยวายตั้งแต่เมื่อวาน
กูเขียนเอง กูพูดดังอะเดี๋ยวกูจะมาอีกวันจันทร์ถ้ากูไม่ได้นะถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง
ทำอะไรอะกี้
ซื้อหวย เป็นแบบของขวัญวันเรียนจบ congrats ใช่ปะอันนี้คือใบเดียวปะคะ
เฮ้ยตรงนี้น่ากลัวมากกี้ถ้าเกิดว่าเรา
โอ้หนึ่งใบพี่วินซื้อให้หรือว่าจะเอาเงินเขาถาม
เอาเงิน
จะให้นี้มึงรวยเลยนะ
รวยเลยเหรอโอเคเชื่อคนง่ายปริญญา congratulation ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อเพราะว่าผิดระเบียบ
ไม่ได้ผิดโว้ย
แต่ว่าด้วยความไม่แน่ใจ
แค่ไม่ถูกที่สุด เพราะว่ามันมีคนอย่างเราอยู่เฮียบอยดูของพี่ข้างหลังดิว่ามัน
มันหายยัง
เลอะมากปะ กูว่าของกี้ต้องอีก
ก็นิดๆหน่อยๆ
เฮียบอยขอบคุณมากจริงๆ
จ้า จ้า
ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆไม่ก็ กี่โมงไหมบอย
บ่าย 3จ้ะ
บอกแล้วบ่าย 3เนี่ย
เฮนั่งจนหลับอ่ะ
ในอเมซอนเนี้ย
มีบอลมาถึงบ่ายครึ่งก็ไม่มีแล้วไม่มีที่แล้วเออ
ไม่หายมาก่อนอะไรสักหน่อย
เฮียบอยอยากได้โทรศัพท์อ่ะ
ได้ดีมากเลยดีมากเพราะทุกคนแบบ เหมือนพยายาม
มีคนโทรมายัง
เขาเพิ่งโทรมาเมื่อกี้เขาบอกว่า เขาชื่อลี่มั้งเขาเรียกแทนตัวเองว่าลี่ไม่รู้ก็สายล่าสุด
กี้แย่แล้วกูมีเพื่อนชื่อลี่ด้วยเหรอ อะไรคือให้กูเดินมาหาวะ คือมาหากูจริงป่ะให้กูเดินมาหา
หากันไม่เจอเลยลอยที่เดิมเป็นเป้านิ่ง
หล่อมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
แกสวยอะแกแอบแซ่บอะแกแซ่บอันนี้แกแซ่บ
เย้ขอบคุณมากจริงปะเนี่ย
ใช่อันนี้ของใช่
แย่งกัน ไม่คุยกัน ขอบคุณนะเย้
มาบูมบูม
ขอบคุณ
แกเราจะบูมแค่ บันดิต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 
อะไรนะ กี้เหรอกี้มากับกูกี้เดินมากับกู
แกแซ่บอ่ะแกมันแซ่บอ่ะแกแซ่บที่สุดตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันมาแล้วอ่ะ
เมื่อวานแซ่บกว่านี้ แอบแซ่บ
แกอย่าแอบแกแซ่บเลยแกแซ่บเลยอ่ะ
เนี่ยบอกแล้ว น้อยใจใช่ไหม แกเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับแม่เผาแม่เพื่อนแป๊บนึง
ได้เลยได้เลยไม่เครียดคิดได้ไหมอ่ะเมื่อกี้ร้องไห้ เห็นป้ามันไม่คาดหวัง
แอบแซ่บ มาถ่ายรูป
เป็นไงบ้างจ๊ะประทับใจเนาะ
เซฟ
เป็นไงกี้วันนี้ congratulation ดีใจไหมน้ำตาไหลป่ะ
ยัง
ยัง เอาเพิ่งเริ่มต้นโอเคครับ
โอ้เสร็จแล้วโทรมานะเพราะว่ารอคนคนนึงอยู่
รอคนคนหนึ่ง
ไปทางนู้นอยู่ดีเด็กอีกกี้
จ๋า
เห็นเงินแล้วป้าเรา เย้ ส่งมอบจ้า ส่งมอบจ้า สิ่งที่เขาอยากได้มันก็เลยจ้ะ
And celebrations
เอาอีกแล้วร้องไห้เพื่อนกูร้องไห้ เอาเนี่ยเข้ามาในนี้หมด
แน็กที
ลองกิน วันที่ 4 จ้า go เฟิร์สยังไงเนาะ ยังไงเนาะไหนบอกง่วงแต่เช้า เร็วๆมาเอาเร็วๆเมื่อกี้ร้องอะไรมาเอา
ได้นะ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 
วันนี้แต่งตัวเองมาเป็นวี เฮ้ยโบกระต่ายหายไปแล้ว
Light it up like dynamite
ได้ โว้โว้ bye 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 ตาเฉียว นะคะ ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วจ้าสักทียังคนนั่งข้างยังคงเป็นคนเดิมจ้า นี่ subscribe กูยัง subscribe กูด้วยนะ เร็วๆยูทูบเบอร์ เลิกคบค่ะเลิกคบ พาวพาว
ตกลงแล้ว
กี้กี้ ไอ้ขี้เมาเฮ้ยเพื่อนเราเฮ้ยเพื่อนเรา เพื่อนเราเฮ้ยกี้เพื่อนเรา โอ้โห สง่างาม ส้นสูงยาว8 เมตร ไหนเจ๊แนะนำหน่อยค่ะวันนี้พามากินอะไรคะเจ๊เลี้ยงวันนี้เย้ เย้
ร้านอะไรอะคะพี่สาย
แนะนำหน่อยค่ะเชฟ
วันนี้เราอยู่ร้านฮานายะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกของประเทศไทย
เย้ออกเพราะดาราทั้งนั้นเลยที่มากินตรงเนี้ยอุ้ยดารา ดารา
แต่ว่าร้านแท้ไม่ได้หมายความว่าดีที่สุด
ห้องนี้มันก็ดูบางๆอยู่นะพ่อนะ เอาไปให้ผู้ใหญ่ก่อนดิ
ไม่จะถ่ายรูปก่อน
รีวิวนะคะ
รีวิวมัน อ้อนสีมันตลอดเลย
กูดูมา
Yeah. Oh.
แม่ฝากบอกว่า แม่กี้ฝากบอกว่าให้ขอบคุณบ้านโอด้วยที่ดูแลกี้เป็นอย่างดี แต่ไม่ได้ขอบคุณพี่ฝ้าย